ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คนบากรรมร้อยเอ็ดแล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เจอกันกับวันที่ เอาวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าครับผม ยี่สิบห้า มีนาคมก็ อีกแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วครับ วันนี้ตื่นสายนิดนึงเมื่อคืนกลับบ้านเข้าโกดังก็อยู่ประมาณเที่ยงคืนครับผมกว่าจะได้นอนครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่ทักทาย เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากมายที่จองคิวรถแห่ จองคิวงานต่างๆ จองคิว อ่างานส่งของสั่งอะไรทุกอย่างครับผมก็ทำหลายๆอย่างครับร้อยแปด เพราะว่าร้อยแปดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎหลอกลวงครับแต่ว่าร้อยแปดคือผมทำได้ทุกอย่างครับ ครับแล้วก็ วันนี้ยอดสั่งโชคก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ คู่ครับ ตื่นเช้าก็เลยทักทาย เอฟ ซี ก่อนอันดับแรกครับผมตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณเก้าโมงครับ เก้าโมงซึ่ง ลูกน้องทีมงานก็ยังมาไม่ครบเท่าไหร่เพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็บริการลูกค้าตลอดทั้งวันทั้งคืนสองวันสองคืนครับ อยากจะมาชี้แจงก็คือหนึ่งเวลาติดต่อประสานงานผมพยายามทักหาหรือว่าโทรหาได้เลยครับมันจะได้คุยกับผมโดยตรงครับผมถ้าท่าน add เฟซ add ไลน์หรืออ่าทักแชทมาบางครั้งผมติดงานแห่อยู่ไม่ได้ยินหรือมันไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจท่านมันจะจะตอบตอบสนองช้าครับก็ต้องโทรหาเลยดีกว่าครับเบอร์โทรมีตามเพจ ตามหน้าเฟซ ตามอ่าโพสต์ต่างๆที่ผมโพสต์ทุกครั้งหลายๆเรื่องจะมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับผม ก็ รู้สึกดีใจครับดีใจมากที่ เอฟ ซี ไม่เคยทิ้งไม่เคยห่างแล้วก็กำลังต่อยอดขึ้นเรื่อยๆกับการคิวงานของรถแห่หรือว่าเครื่องเสียงครับผมครับหน้าตาไม่ดีครับหน้าตาไม่หล่อพอไม่รวยแต่ว่า สามารถเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเก่งครับ อ่าเมื่อวานก็เล่นสดอยู่ที่กุชินารายณ์บัวขาวครับอำเภอกุชินารายณ์ครับผมก็เลยมีการมัดจำการงานครับเจอกันที่ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าที่จะถึงนี้ที่ อ่ากุชินารายณ์อีกครั้งหนึ่งครับผมใกล้ๆกันกับที่เล่นเมื่อวานครับหนึ่ง กิโลเมตรนี่นะประมาณนี้ฮะ ส่วนวันที่ยี่สิบห้าวันนี้ว่างพรุ่งนี้ยี่สิบหกก็น่าจะออกอีกคันหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดครับผมเจอกันที่อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ยี่สิบแปดว่างยี่สิบเก้าติดครับสามสิบน่าจะแว่วๆครับผมถ้าท่านไหนจะจองคิวหรือว่ามีงานด่วน นักร้องนักดนตรี อ่า เอฟ ซี ต่างๆนานาจะเอาไปร้องรำทำเพลงหรือว่าจะเอาไปจอดเล่น ไปกินข้าวป่า ทอดแหสะปลา หรือ อ่าตกเบ็ดอะไรก็ว่าไปก็ผมไปช่วยได้ครับไปทุกงานครับกินข้าวป่า ครับผมแทงปลาไหล ครับได้ครับอันนี้คือผมไปช่วยทุกอย่างครับไม่ใช่ว่าพูดแบบลอยๆครับไปช่วยจริงๆครับเขาว่าช่วยก็ขอแค่น้ำมันก็พอครับผมไม่ได้คิดบวกเต็มเหมือนกับที่อื่นหรือว่าคันอื่นหรือว่าทีมงานอื่นครับเดี๋ยวนี้เราเป็นพี่เป็นน้องกันเรายังไม่ดังเรายังไม่เก่งเราก็ต้อง อ่าเอาใจ เอฟ ซี ก่อนครับผมงานต่างๆที่ งานทั้งบุญพเวทงานบุญเดือนสี่ บุญเดือนหกบุญบั้งไฟบุญสงกรานต์อะไรต่างๆนานาโทรเช็คได้เลยครับ ให้มันมีคิวงานตลอดทั้งเดือนยิ่งดีครับผมเพราะว่าเหนื่อยผมไม่เคยบ่นอยากจะให้ เอฟ ซี ได้กดติดตามครับผมครับอันนี้ฝากด้วยครับด้านรถแห่ก็จะมีอยู่สี่คันครับผม สี่คันเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทครับผม ห้าพัน แปดพันห้า หมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแปดสองหมื่นสองหมื่นห้าแล้วแต่เกรดแล้วแต่นักร้องแล้วแต่นักดนตรีแล้วแต่อ่าเกรดของอ่านักดนตรีนั้นๆครับผมเพราะว่าหนึ่งเราจะการันตีลูกค้าได้ว่าสนุกเฮฮาและก็ค่าตัวเขาจะแพงนิดนึงถ้าเป็นคนดังครับผมอ่า เรื่อง อ่ารถแห่ครับผมก็จะมีเรื่องแค่เรื่องรถก็ได้ครับนักดนตรีสามารถเช็ครถอย่างเดียวได้ นักร้อง สามารถเช็คแค่รถได้หมายถึงว่าคือไปแค่รถ ดนตรีนักร้องท่านหาเองก็ได้หรือจะ ยกทั้งทีมงานก็ได้ หรือจะเอาแค่เจ้าของรถไปก็ได้ครับอันนี้คือต้องโทรเช็คส่วนตัวครับผมอันนี้ฝาก เอฟ ซี ครับผม ครับน่าจะอยู่ ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วล่ะที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปครับรู้สึกว่าเหงาเหงาผมก็เหงาท่านก็เหงาแน่นอนครับผมอันนี้ฝากครับ เอฟ ซี คงจะเหงาน่าดูครับ อ่า เรื่องอะไรก็สามารถสั่งได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมมีทีมงานที่ จัดอะไร จัดหาอะไรจัดส่งอะไรเหมือนเดิมครับเราก็รับทั้งแปลงคอ กึ่งดุมเจาะจาน ครับจัดอะไรต่างๆนานาครับผมมีอ่าอะไรพร้อมส่งอยู่แล้วครับผม ครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้วันต่อวันครับไม่ให้ค้างบิลแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนวันนี้ก็น่าจะมีงานด่วนอยู่หนึ่งคิวเห็นโทรหาครับผมโทรหาก็ เดี๋ยวรอ confirm อีกครั้งหนึ่งครับผมอยู่ที่อำเภอโพนทองครับผม ครับตอนนี้ก็สายมากแล้วครับ เอฟ ซี ก็อยู่ที่เก้าโมงครึ่งแล้วฮะ เดี๋ยว จะขอยุติอ่าทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับไม่มีตีหัวหมาได้ไม่เก๊กแน่นอนครับผมมีแต่ความรู้แล้วก็ความเฮฮาครับผมครับสวัสดีครับ
ความรู้คู่ความเมา ครับพี่